หน่วยการเรียนรู้สัปดาห์ที่ 24 เรื่องข้าวมหัศจรรย์
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆครูเดือนค่ะ
ครูฝนค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่ 24 นะคะครูเดือนกับครูฝนนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวมหัศจรรย์ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยข้าวนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวข้าวมาให้เด็กๆได้ไปทำตามกันที่บ้านนะคะ วันนี้คุณครูทำเคียวจากฟิวเจอร์บอร์ดมา1อัน มาให้เด็กๆได้ดูและเด็กๆเอาไปนำไปให้ผู้ปกครองทำให้ที่บ้านนะคะ จากกล่องกระดาษหรือว่ากล่องโฟมอะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆสามารถหาได้ค่ะครูเดือนเคียวอยู่ไหนคะ
เอ๊ะเคียวอยู่ไหนคะครูฝนเด็กๆอยากเห็นเคียวกันหรือยังคะ
อยากเห็นเคียวคุณครูยังคะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3แทนแทนแท
มาแล้วค่ะ
น นี่ค่ะเคียวที่คุณครูประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ การที่เด็กๆจะใช้เคียวเด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะเคียวมีลักษณะแหลมคม ถ้าเด็กๆนำไปใช้เองอาจจะเกิดอุบัติเหตุบาดนิ้วมือหรืออวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวเข้าจังหวะกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข้าวเพลงข้าวไปแล้วนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะ วันที่1นะคะ คุณครูจะมาสอนนะคะ ชนิดของข้าวนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูจะนำข้าวมาให้เด็กๆดูนะคะ ทั้งหมด4ชนิดนะคะ เรามาดูชนิดแรกกันเลยนะคะ ชนิดที่1คือ ข้าวเปลือกนะคะ ลักษณะของข้าวเปลือกนะคะ จะเป็นเม็ดเหลืองๆนะคะ เปลือกจะแข็งๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเปลือกนะคะ ชนิดที่2นะคะ คือ ข้าวสาร ข้าวสารนะคะ ก็ได้มาจากข้าวเปลือกนะคะ เอาข้าวเปลือกนะคะไปสีนะคะ ก็จะกลายเป็นข้าวสาร ลักษณะของข้าวสารก็จะเป็นเม็ดใสๆนะคะ ขาวๆนะคะ ใสๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าข้าวสารนะคะ เด็กๆ ค่ะ ลักษณะที่3นะคะ จากข้าวสารนะคะ เราก็นำข้าวสารนะคะ ไปหุงนะคะ ใส่น้ำแล้วหุงนะคะ ก็จะกลายเป็นข้าวสวยนะคะ ลักษณะของข้าวสวยก็จะเป็นเม็ดนิ่มๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ หอมมากเลยนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กๆสามารถรับประทานได้นะคะ อันนี้ข้าวสวยนะคะ ลักษณะที่4นะคะก็คือข้าวเหนียวนะคะเด็กๆเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่านะคะ ลักษณะที่1คืออะไรคะเด็กๆข้าวเปลือกเก่งมากค่ะเด็กๆจากข้าวเปลือกแล้วเป็นอะไรคะเด็กๆข้าวสารถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะ จากข้าวสารแล้วเป็นอะไรคะเด็กๆข้าวสวยค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆและลักษณะที่4ค่ะ อะไรคะ ข้าวเหนียวค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆ
ต่อไปนะคะจะเป็นลักษณะของต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวก็จะประกอบด้วย 1. ราก 2. ลำต้น 3. ใบ และ 4. รวงข้าวค่ะ ข้าวให้คุณค่าคาร์โบไฮเดรตชาวไทยทั่วเขตกินข้าวทั้งปี ใช้ทำอาหารข้าวหวานมากมีเศรษฐกิจไทยดีเพราะมีข้าวเอ่ย
ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าประโยชน์ของข้าวมีอะไรบ้างและทำไมเด็กๆต้องทานข้าว ค่ะเด็กๆต้องรับประทานข้าวนะคะข้าวอยู่ในหมวดของหมู่ที่2นะคะเกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตนะคะเผือกมันและก็แป้งนะคะเด็กๆต้องทานข้าวนะคะเพราะว่าข้าวจะไปช่วยเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของเด็กๆนะคะแล้วก็จะทำให้ฟันของเด็กๆแข็งแรงด้วยนะคะร่างกายของเด็กๆจะได้ทำไมคะแข็งแรง
แข็งแรง
และถ้าเด็กๆคนไหนนะคะไม่รับประทานข้าวเป็นไงคะคุณฝน
ก็จะไม่มีแรงค่ะครูเดือนทำให้ร่างกายถ่ายผอมนะคะแล้วก็ไม่เจริญเติบโตตามวัยนะคะถ้าเด็กๆคนไหนไม่รับประทานข้าวนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือหนึ่งเด็กๆต้องรับประทานข้าวทุกวันวันละ3 มื้อนะคะอย่าทานเกินนะคะเพราะว่าถ้าทานเกินเดี๋ยวจะหุ่นสวยเหมือนกับครูฝนและครูเดือนเกินไปนะคะ
ค่ะ3มื้อก็มีมื้อเช้ากลางวันและก็มื้อเย็นนะคะเด็กๆต้องทานข้าวให้ครบทั้ง3มื้อนะคะร่างกายของเด็กๆจะได้แข็งแรงค่ะ
วันนี้วันที่5นะคะครูเดือนเราจะเรียนเรื่องการแปรรูปข้าวนะคะมีอาหารหลายประเภทนะคะที่แปรรูปมาจากข้าวซึ่งเด็กๆอาจจะไม่รู้จักหรือไม่คุ้นเคยเลยวันนี้คุณครูก็เลยนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะซึ่งอาหารชนิดนี้แปรรูปมาจากข้าวเหนียวค่ะอันนี้คือข้าวเหนียวดิบนะคะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าข้าวเหนียวดิบจะแปรรูปมาเป็นอะไรคะ นี่ค่ะอันนี้ค่ะครูเดือนรู้จักไหมคะนี่เรียกว่าขนมอะไรเอ่ย
ข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
ใช่ค่ะต่อไปอีกชนิดหนึ่งแปรรูปมาจากข้าวเหนียวเหมือนกันอันนี้คือ
ข้าวต้มมัดค่ะ
อันนี้คือข้าวต้มมัดนะคะคุณเดือนอยากชิมไหมคะ
อยากชิมค่ะ
อยากชิมอะไรคะ
อยากชิมข้าวต้มมัดค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวครูจะแกะให้ดูนะคะข้าวต้มมัดก็ทำมาจากข้าวเหนียวเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือข้าวเหนียว ซึ่งเมื่อกี้เด็กๆเห็นแล้วว่าเป็นข้าวเหนียวดิบพอเรานำมาแปรรูปก็จะเป็นข้าวต้มมัด ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ครูเดือนชิมค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ
ครูเดือนชิมได้เลยค่ะว่ามีรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
อร่อยไหม เป็นยังไงบ้างคะครูเดือน
อร่อยมากเลยค่ะครูฝน อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะที่แปรรูปมาแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากทานนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ กลับไปทำรับประทานได้ที่บ้านนะคะ เด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยข้าวไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูฝนนะคะ จะมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เกมอะไรเอ่ยครูฝน
ก่อนที่เราจะจากกันในคลิปนี้นะคะ เกี่ยวกับหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ คุณครูมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมให้เด็กๆทดสอบความรู้เด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆได้จำจดจำสิ่งที่คุณครูสอนไปมากน้อยเพียงใดนะคะ ชื่อกิจกรรมตามหาฉันที มาดูกันนะคะ ฉันคือคนปลูกข้าว เด็กๆมาช่วยคุณครูเลือกหน่อยค่ะว่าภาพไหนคือภาพคนที่คุณครูถามคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกยังคะ
ภาพไหนเอ
ภาพ่ไหนเอ่ย
ย
เก่งมากค่ะ เด็กๆคนไหนที่ตอบถูกคะว่าฉันคือคนปลูกข้าว คนปลูกข้าวนั่นก็คือใครคะครูเดือน
ชาวนาไงคะครูฝน
เก่งมากค่ะ เด็กคนไหนที่ตอบถูกแสดงว่าตั้งใจฟังในขณะที่คุณครูสอนนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานและชิ้นงานที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเด็กๆ อย่าลืมคาดแมสแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพของเด็กๆนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย